สวัสดีค่ะวันนี้ Love Series ทีมป้ายยาจะมาป้ายยา ซีรีส์เรื่องรักนิรันดร์ราชันมังกร Miss the dragon นำแสดงโดย ดีแลนหวัง จากเรื่องรักใสใสหัวใจสีดวง สยบฟ้าพิชิตปฐพีภาคสอง รับบท อวีฉือหลงเหยียน มังกรพันปีอิงลงบำเพ็ญเพียรจนกลายเป็นหนุ่มหล่อผมขาว และนางเอกของเรา แบมบี้จู้ จากเรื่อง สามชาติสามภพ ป่าทอสิบลี ฝันนี้ที่มีเธอ ดาบมังกรหยก รับบท หลิวอิง สาวใช้แสนสวยมีความน่ารักสดใส และยังมีความจงรักภักดีต่อเจ้านายมาก ซึ่งเป็นเรื่องราวความรักระหว่างอวีฉือหลงเหยียนมังกรพันปีอิงลงที่ตกหลุมรักหลิวอิงสาวใช้ที่น่ารัก และมีความจงรักภักดีต่อเจ้านายมาก แต่เรื่องราวความรักนี้ก็ต้องพลัดพรากจากกันถึงสามชาติสามภพ และทั้งคู่ก็กลับมาได้พบกันอีกครั้ง และรักในครั้งนี้จะสมหวัง หรือไม่ และความรักในครั้งนี้จะจบลงอย่างไร ต้องไปดู แอดดู อี พี แรกกับ อี พี ที่ สอง หก อี พี เก็บไว้ก่อนนะเราพูดถึงฉากเปิดตัวเจ้ามังกร หรืออวีฉือหลงเหยียน เปิดเรื่องมาให้นางเอก หรือหลิวอิง มาเล่าย้อนหลัง สามปีที่แล้ว ไปที่มังกรสีขาวบินผ่านท้องฟ้าไปยังวัง ฉากนี้ อวีฉือหลงเหยียนหล่อมาก ฉากต่อไปที่พระนางเจอกัน หลิวอิงได้เก็บงูขาวมารักษา จนมันหาป่วย อวีฉือหลงเหยียอ ก็อยากตอบแทนบุญคุณก็เลยแปลงร่างเป็นมนุษย์ เพื่อจะถามหลิวอิง นางไม่ได้ต้องการอะไร จากไป อวีฉือหลงเหยียนก็ได้ตามหลิวอิงไป ตลาดก็ได้หนังสือมาเล่มหนึ่ง แอร์ขอเติม หยิบหนังสือผิดชีวิตเปลี่ยน คิดเอาเองว่าหลิวอิง ต้องการไปอยู่ที่ วัง พาไป วังมังกร ยังไม่ทันถึงนางกลัวมากขอลง อวีฉือหลงเหยียนปล่อยนางเอกทิ้งไว้ในป่า กลับมาตอนนางเอกมีเรื่อง มาถึงตอนพระเอกของเราเป็นสายอ่อยมาก ให้นางเอกทำแผล สั่งฝนให้ตกกลางร่มให้นางเอก วงเล็บพระเอกสายมโนมาก และยังมีคู่รองที่น่ารักอีกคู่ ขอจบรีวิวไว้ก่อนนะคะ แล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังรีวิวของช่อง และก็ขอฝากทุกคนกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปต่อไป